เครื่องไม่เย็นนะคะ วิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นต้องแก้ยังไงบ้าง หนึ่งเลยนะคะ ตรวจเช็คสายไฟก่อนนะคะ ว่าที่ร้านค้าของคุณลูกค้าเนี่ยเป็นสายไฟขนาดมาตรฐานไหม ขนาด2คูณ2.5 หรือเปล่านะคะ สองนะคะ ที่ร้านของลูกค้าเปิดสวิตช์ครบทุกตัวหรือไม่ เปิดครบหรือยังสวิตช์คอมเพรสเซอร์สวิตช์ทำสเลอบี้นะคะ ลองตรวจเช็คดูก่อนนะคะ ข้อ 3 เลยนะคะ มีอุปกรณ์หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรที่เสียบด้วยกันกับปลั๊กไฟที่เราได้ใช้อยู่นะคะ ลองดูก่อนว่าใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะไหม ถ้าใช้เยอะเนี่ยก็ควรจะดึงปลั๊กออกก่อนนะคะ แล้วเสียบกับสเลอบี้แค่เครื่องเดียวเลยนะคะ อาจจะเกิดจากไฟที่ร้านของลูกค้าค่ะไม่พอเนาะ แต่หากแก้ทั้งหมดแล้วนะคะ ยังมีปัญหาอยู่สามารถ แจ้งแอดมินได้เลยโดยการโทรมาที่เบอร์หน้าเครื่องนะคะ